โอ้ย
โอ้เกือบ
ไฟกับบ่อยากรู้
ลืมบอกไว้ ครั้งแรกที่แกงในโคกหนองนานะ
แกง
คือ
ก็นี่ไง
แกงเลียงเหรอ
เมนูนี่ไง
ว้าวเราจะได้กินแกงเลียงแล้ว
นี่ไง นี่นะ
คิดถึงตอนอยู่
ย่าบอกว่า
อันนี้แกง
กรุงเทพ
กินเป็นหรือเปล่า
เลียงมันเป็นยังไงค่อยไม่รู้ค่อยแกงผู้ไทยค่อยแกงผักบ้าน
นี่ก็แกง นี่ก็แกงแบบคนในเมือง
คือตอนสมัยทำงานในกรุงเทพนะเราชอบกินแกงเลียงมาก
ๆบ่
มันมีร้านอร่อยที่เราไปกินข้าวราดแกง
ใช่
อ๋อ
แต่ที่นี่เรายังไม่เคยกิน
ค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
นี่แหละครั้งแรกค่อยก็แกงครั้งแรกเหมือนกัน
อันนี้คือสะดวกตรงที่มีผงสำเร็จเนาะ
ยาชีกกอกนะคะ
สะดวก ก็ไม่ได้ใส่อะไร
ส่วนผักก็จะมีบวบ
ตอนนี้ก็โผงเพลงนะคะ
เราใส่กะปิไปหน่อย
มี
FC
อะไรอีกนะ
มีบวบอย่างเดียวแล้วก็ย่างฟักทอง
ไฟก็ไม่ค่อย
อ๋อยอด
แล้ว
ลุกเท่า
ฟักทอง
ก็นี่
ไหร่
ชะอม
จึ๊บชะอมแล้วก็ใส่นี้ไปเลยนะ
ใบน้ำแมงลักลงไปนะฮะ
มาลงรักแค่นี้แหละมันก็เป็นแกงเลียงแล้ว
ใส่สะอมพร้อมบ่
อ๋อใส่ไปแล้ว
แต่สำคัญเลยต้องมีกุ้งแห้ง
นี่ไง
อ๋อ
ครบนี่ไง
นี่นะฮะ
นี่ไง
ถ้ามีกุ้งสดก็ดีแต่เราไม่มีนะเราก็ใส่กุ้งแห้งลงไปนะนี่นะฮะ มันเป็นหัวใจของแกงเลียงเลยนะฮะ
นี่นะคะเดี๋ยวเรามากินกันต่อเลยนะคะ
เอ๊ะมันขาดอะไรไปนะ
ไข่ฟักทอง
อ๋อใช่แล้ว ขาดฟักทองนะฮะ
แต่ค่อยไม่รู้จักแกงเลียง
ฟักทองแล้วก็
แกงเลียงเนาะ
แล้วก็ไออะไรนะ
เห็ดหูหนูใช่ไหม
เห็ดหูหนูมันมีอะไรใส่ได้เยอะแยะ
บางเจ้าเขาจะใส่เห็ดหูหนูด้วยนะฮะ
แล้วก็มีนั่นด้วยนะข้าวโพดอ่อนก็ใส่ได้
อ๋อข้าวโพดอ่อนที่แบบฝักเท่าประมาณนะหัวแม่มือ
ใช่
นะฮะคุณผู้ชมนะ
ใส่ลงไป
เมนูแกงเลียงครั้งแรกที่โคกหนองนานะฮะ โชคดีของเราแล้วเป็นยังไงครับ
เค็ม
ใส่ปลาหมึกลงไป
ฮะ ก็กินกับข้าวไงพอดี
มา
มาค่อยๆใส่ฟืนหน่อยนี่มันจะไม่สุกแล้วของค่อยเนี่ย
เอามาใส่นี่สุกแล้ว
มันไม่สุกแล้วของค่อย
อันนี้แกงอะไรเนี่ยน้ำดำปิ๊ด
มาค่อยโจมออกมาลุกบ่านี่โอ้ยเนาะพี่น้องเลย
เอากลับไปคืนไหมล่ะ ไม่ต้องแล้วเหรอ
ไม่คือแล้วไม่ต้องแล้ว
อันนี้แกงปลาหมึกเลย
แกงปลาหมึกใส่อันนั้น
ไหน
นั่นนะ ผักบ้านบ้าน
ผักบ้านบ้านบวบ
ผักบ้านบ้าน
ยอดฟักทอง
ใช่
ไอ้ขาวๆลูกอะไร บวบเหรอเนี่ย
บวบ บวบ
บวบแก่มันแกงได้บ่
บวบแก่ได้แกงได้
นี่ไง
จริง
ปอกเปลือก
กินเม็ดมัน
เหรอ เม็ดมันแทบจะปลูกได้แล้วนะย่า
มันก็อร่อยแล้วนี่นะคะฟรีร้อนๆเลยนะ
มันได้เอามามันนี้มันพดแล้ว มันจะปลูกได้ยังไงมันปลูก มันไม่ได้ปลูกได้มันกินได้ เนี่ยมันจะอร่อย อยู่ในเม็ดบวบนี่แหละ
ทัพพีก็เล็กมาก ไม่ประนีประนอม
อ๋อ
ครัวบ้านๆนะปิ๊ก ไม่ใช่ครัวในเมือง ดอกฟักทอง กินดอกมันนะคะไม่ต้องกินลูกมัน กุ้งสด ไม่มีใช้กุ้งแห้ง เดี๋ยวมาถ่ายตรงนี้เสือ นี่นะคะ แกงเลียงแล้วก็ น้ำ ครั้งแรกนะคะปีป้าที่บ้านก็เลยไม่กล้าแกงเยอะ แล้วมันมีไอ้นั้นแค่ซองเดียวด้วย อะไรนี่ปะ นี่นะคะ แกงเลียง ครั้งแรกในโคกหนองนานะคะที่แกง
ก็จะแบ่งไว้ให้ป้าดาแกงใส่หน่อไม้ด้วยนะ
เสือมานี่ นี่
ใส่ผักลงไป
ใส่ผักลงไป
นะ ฝั่งโน้นก็ แกงปลาร้านะคะอันนี้แกงกะปิ
เนาะ
นี่ก็ตักใส่ถ้วยเรียบร้อย
ไม่เหมือนกัน
นะคะ
ควันขโมงโฉงเฉงเลยนะฮะ
เราแกงถ้วยเดียวนะคะเราบอกว่าไม่รู้เขาจะมีใครกินกับเราหรือเปล่าแต่ถ้า
เขาจะกินเป็นกับเราหรือเปล่า
แต่คราวหน้ามีคนกินเราก็จะทำเพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ยนะ เหมือนไหมเสือเหมือนในซองนี่ไหม
ใช่ขาดแค่ฟักทองอย่างเดียวเอง
เหมือนไหม ขาดแค่ฟักทองอย่างเดียวนะสิดูดิ
ส่วนกุ้งแห้งของเราก็เปรียบได้กับกุ้งสดของเขา
นี่นะ เปรียบเทียบนะคะว่า
มาเอาจองมาให้คอยหน่อย
จอง
อะไร
จอง
จ่อง ทัพพี่เหรอ
จอง
ถ้าพี่
นั่นแหละค่อย
ค่อยรู้แล้ว
อืม
เห็นไหมฮะเหมือนไหมฮะ
ต้องอยู่กับผู้ไทยต้องรู้นะว่าอะไรคืออะไรอันนี้คือจอง
จนค่อยรู้แล้ว
ไข่เป็ดนะคะ ผักบุ้งไฟแดง
อืม ป้าดาไม่มียะนาง มีแต่ผัก
อ๋อย่าไม่ได้ซื้อมาบ่
เนี่ยผักบุ้งจากที่ไหน
คอยไม่ได้เฮาในบ้าน
อ๋อ
คอยไปเอาอยู่นี่นี่ไปเอานาเขา
โคกหนองนานี่แหละ
เสร็จ
นี่
ได้กินเป็นหรือเปล่า
แล้วนะฮะเมนูที่
ฮะ
แกงเลียง
โอ้อันนี้แกงเลียง
อ๋อ ใช่
ใส่บวบ
ผักบุ้งไฟแดง
อืมได้
โอ
แล้ว
แค่บวกค่อย้ไปเถียงนาเขาเขาไม่มีเขาบอก
ไข่นี่จาก
โอ้ไม่มีก็เอาแกงแบบนั้นแหละย่า
ใครก็โคกหนองนาหรือเปล่า
ตอนนี้ย่ากำลังแกงนะคะ
มาจาก บ้านสวนลุงเต่าป้ายุพินนะฮะขอบพระคุณนะคร
แกงัผักนี่เดี๋ยวค่อย
บ นะฮะ
เออ
แกงพรุ่งนี้เราไปหายานางมาต่อแล้วค่อยแกง
ได้เก็บได้เลยเต็มที่เลยนะฮะ
ฝีมือเราต้มไข่ยาก
อ๋ออันนี้ไม่ได้แกงหน่อไม้ป่ะย่า
เราไป
บอ
บ้านสวนคุณยูโรแล้วก็เก็บมานะฮะไป
แกงผักมันไม่มียะนางอย่างวะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยเอาใส่เนาะ
บ้านสวนลุงเต่าเราก็เก็บมานะฮะ
อืมมันไม่มีต้องแกงผัก
ย่าแกงผักบอกนี่นะ
เก็บทุกสิ่งทุกอย่าง
เนี่ยยังค่อยจงไว้ให้เจ้าสองถุง
อ๋อเหรอ
มาโบกถ้าว่าเจ้าจะแกงเหรอ
โอ้ เออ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 
แต่มันไม่มีอัน
มีตรงที่สะอาดปลอดภัยไร้อันตราย
นั้น ถ้าไปแล้วถ้ามันมีแล้วค่อยเอามามันบ้านเขาเขาบอกว่าเขาไม่มี
เออ
ถ้ามีก็ในบ้านเขาบอกไม่ได้เข้าไป มารถไฟฟ้าด้วย
โอ
เดี๋ยว้รู้นะแต่มา
หม้อกำลังเดือดบุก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 เลยนะคะ
แกงผักใส่อันนี้สูตรน้ำข้าวโพด
อ๋อใส่ผักลงไป
ได้กินนะครั้งแรก อย่าตินะครั้งแรก
ใส่ผักลงไปนะคะ
ถูกใจมาก
น่ากินมากเลย
จริง
โอ้ อันนี้เขาเรียกแกงอะไรย่า
แกงผัก ผักบ้านๆผักรวมมิตรผักบ้านๆเรา
แกงผักรวมมิตร เออ
แต่ผักสะเงียงนะค่อยเอามาให้เจ้าอยู่
เออ
แต่ว่าผักแต่มันไม่มียานะ เขาก็เลยแกงแบบนี้
เดี๋ยวค่อยออกไปข้างนอกค่อยจะซื้อมา
เดี๋ยวของป้าดาไปแกงตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงค่อย
เออ
แกงปุ๊บกินปั๊บเลย
แกง เออแมน
กับข้าวเรามีเยอะละ
กับข้าวเราเยอะอยู่ ปักสต็อปรถตั้งกินโต๊ะเสื้อนะ
เก็บไว้ทางด้านหลังด้านหลัง
ใช่
เอาวันนี้เข้าไป
ของไอ้ปุ๊นะของไอ้ปุ๊
เออนั่นแหละมืดมันเอามาเก็บมาด้านหลัง
ไหนด้านหลังตรงไหน
ก็มันอยู่กับของย่าชินะ
มันมี
ไหน
ใน
ไหนด้านหลังด้านหลัง
ไม่มีบอก ไม่มีบอกว่าเห็นเขา ถือมาตรงนี้นะ ย่าที่เลยสาขายาน่ะ
ใครไม่ได้เอาไว้
มันคิดว่าของยาชิแน่เลยเนี่ย
เออมันคิดว่าของค่อยมันก็ไปซ่อนแบบนั้นแหละ
มันของค่อยก็ของไอ้ปุ๊
มันบอกว่าหาอะไรไม่กินมันบอก มันคิดว่าของค่อย
พี่เสือลงมาให้หนูด้วยหนูตั้งเครื่องนึง
กุญแจก็ยังหาว่ามืดคอยบอกมือสาวนี้ มึงว่าเอากูเดี๋ยวนี้กูก็ไปธุระ มันจังได้บอกเออ
กุญแจยัง
เดี๋ยวรถนั้นสกูตเตอร์
โทรมาเลย
มันก็ยัง
มันไม่ใช่ของค่อยมันเป็นของไอ้ปุ๊ ที่ทำของเขาได้ไง
เจ้าก็เอามาวางไว้แถวนี้
ก็รู้แล้วแต่มันก็ไม่ควรจะเอาของคนอื่นไปซ่อนเนาะ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ
อารมณ์เสียด้วยหาไม่เจอ
มันต้องใช้ทำงานประเด็น เอาเงินไปซ่อนมันไม่โกรธเลย
ไหนข้างไหน
อันนี้นี่ว่างอ่ะ
ประดาตาไปเด้อ ตาไปเด้อโบยนั่นเด้อ ไว้ให้ป้า เอาไว้ให้ป้าเนาะ เดี๋ยวโทรหาป้าก่อน เอาน้ำออก
น้ำก็เย็นเย็นดูสิ
น้ำไหลมาพุ่นพวนอยู่
ชิมชิม ชิมดูดิ
แล้วผมนอน
เคยกินข้าวเหนียวเคยกินข้าวเจ้าหน่อยหนึ่ง
กินทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าทั้งสองแบบเนาะ
เสือ วันนี้ค่อยหุงข้าวเลยอร่อยมาก
ไปทางไหนหรอแบบนี้เนาะ
ทำไงทำไง
อืม
พอทำไง
นี่เหรอแม่เอา
นะเตา
ขากล้อง มาเด้อพี่น้องก็หาได้ ก้อนเลย
มาแม่แอนเอ้ย
เดี๋ยวเอาช้อนกลางมาให้อีกคำ
อ้าวทำไมนั้นไม่เหมือนกันนะ
อันนี้เขาแกงใส่ปลาร้านี่ไม่ได้ใส่ปลาร้า นี่มันแกงเลียงอ่ะใช่ป่ะอร่อยไหม ครั้งแรกนะ
โต๊ะนี้ต้องขยับหน่อยหนึ่ง
มันหวาน
ต่อไป
มันห่างเกินไปป่ะ
แต่ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่
ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ
ไม่มันติดตู้เย็นเกิน
ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่
อ๋อ
เดินเข้าไปกินข้าวแล้วไม่
จืดไป
ฮะ
สะดวก
อันนั้นน่ะจืดไป
มาค่ะจุ่มโฮมยามเช้าค่ะ
อันนี้มันเค็มไม่เปรี้ยวว่าพอดี
อะไรมันเค็มไม่ดี
อันนี้ก็ พอดีอยู่ถ้าคนบ่กินเค็มแต่ก่อนนะ ต้องใส่อีกจังหน่อย
แอนแฟมิลี่อยู่ไหนเออมา
แอนแอน แอน ก็เห็นอยู่ในร้านนะ แอน กินข้าว มาเร็ว
กินข้าว เออ มาเถอะ
มีทั้งแกงเลียงมีทั้งแกงผัก
อืม
ดีนะไม่แกงหน่อไม้อีกนะ
แกงปลาหมึกแกงกุ้งโอ้โหมี
แกงปลาหมึก
เสือ
แต่แกงทะเล
แต่ก้าวเป็นแบบนี้แหละ
อาตักข้าวมาแล้วก็เอาซองกลางมาคำ
สมัยแต่ก้าวปลาหมึกมันอืดมันยะแล้วก็เลือกแกงแบบนี้แล้วเจอนั่นแล้วก็ลูกกิน
อะไร
ค่อยน่ะแกงตลอดยาเพราะว่าเผือถ้าแกงแล้วมันนิ่มนะ
อืม เออแกงใส่นี่แหละ
อืม ถ้าแกงแล้วมันนิ่มถ้าเราทอดมันก็เหนียวแต่ว่าปลาหมึกอันนี้อร่อยมากเลยนะ ดูสิมัน
อืม
เนื้อไข่
มีไข่เนาะมันเต็มเนาะ
หมึกไข่
อย่าไปเก็บเอายอดบวบบ่
อืม
รักขับแถวยอดมันบวบงามกัน ของเฮาคือปูไม่ได้คือนี้นะเนาะ
บวบนะซื้อน้ำขาวแต่ยอดนะขอ
อ๋อ
อันนี้ไม่ใส่ยอดเหรอ อ๋อนึกว่า
มี
มีทั้งแกงเลียงนะคะมีทั้งแกงอีสานนะคะ
อืมลอง
อืม อร่อยมาก
เสือนั่งสิเลย
เอาองค์ไหน
เสือนั่งตรงไหน
ตรงนี้แหละ
อ่ะ
นั่งตรงนี้หรือนั่งข้างใน
ข้างในก็ได้
อืม
มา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 
ไข่เป็ดก็งามงามเลยเฮ้ยนี่
อืม
อากาศมันหนาที่สุด
เป็ดอะไร
ร้อนพวยพุ่ง
เป็ดเทศ
ไข่เป็ดเทศเป็ดเทศ
โอ้ผัดผักบุ้ง
อร่อยทุกอย่างเลยวันนี้
เจไหมเจไหมผัดผักบุ้ง
โอ้อร่อยทุกอย่างเลย
เจ แกงเลียงครั้งแรกที่โคกหนองนา
ขาดอย่างเดียวฟักทองเนาะ
อืม
ฟักทองญี่ปุ่นอ่ะที่รักส่งมาแล้วไปดาแล้วเราปลูกกัน
เหรอ
แล้วเราจะปลูกกันกับป้าดา
ข้าวเหนียวมีข้าวเหนียวไหม ดูกับข้าวเรานะไม่ต้อง ใส่จงใส่จานไม่ต้องล้าง
กินเหมือนอยู่ในโรงงานอ่ะเนาะ
ลงตรง
อืม
ในโรงงานก็ใส่ถุง
แล้วกล้องเราอยู่นู่นนะตัวตรง
ดูตัวตรง กินผักบุ้งดีนะสายตายาว
บำรุงสายตา
ยาวจริงๆค่ะ FC นี่ ยาวเลยนะนี่ อร่อย
มีเวลาหารายได้จาก YouTube ของเดือนกันยาถึง 11 โมงเช้าวันพรุ่งนี้นะฮะ
เนาะ ฝาก FC ส่งคลิปให้ด้วยนะ จะหมดเวลาอีกแล้วเดือนนี้
จะตัดสินแล้วว่าจะได้กี่บาทนะฮะพรุ่งนี้ถึง 11 โมงเช้านะครับฝากด้วยนะครับ
ใครจะข้ามฝั่งใครจะไม่ข้ามฝั่ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นตี 3มาไลฟ์นะฮะ
สงสัยก็ไม่ต้องนอนเลย ถ้า FC อยู่ด้วย
ขุดมากี่เดือนแล้ว
ไม่เห็น เราตื่นมาเปิดไปไม่เห็นมีอะไรใครไร
ถ้า FC อยู่ด้วยนะก็จะไลฟ์ทั้งคืนเลยจะได้
เหรอ
น้องกลัวมันไม่ถึงฝั่งไง
อ๋อ
ครั้งละครึ่งชั่วโมงลงขึ้นใหม่ครึ่งชั่วโมงขึ้นลงขึ้นมา
ฝั่งฝัน
อันนั้นเนี่ยอยู่ FC นะต้องอยู่ด้วยแหละ
FC จะอยู่ด้วยหรือเปล่า
อยู่แต่ไม่เยอะไม่
FC ต่างประเทศไง
อ่า
ที่เขาอยู่ ภาคกลางวันไง
อืม
ที่บ้านเขาบ่ายโมงบ่ายสองเสือเนาะ
ค่อยไลฟ์ตี 4ตี 3กว่าๆค่อยไลฟ์มีแต่ FC ต่างประเทศต้องถามเถอะ
ถ้าเราไลฟ์ตี 3น่ะยุโรปอ่ะ 3 ทุ่มเขาดูเต็มที่เลย
อ๋อเรานอนตั้งแต่5 โมงแล้วเราก็ไปไลฟ์ตี 3ตี 4
5 โมงจะยังไม่กลับบ้านเลย จะต้องปิดประตูบางปกอ่ะ
ฝากถึงยายสมรเด้อ
ว่า
ไม่ถึงก็คือไม่ถึงนะ
เดี๋ยวร้องไห้แล้ว
ไม่ต้องโทรมาให้เติมสติ๊กเกอร์นะไม่มีตังค์
แต่โทรมาตลอดบ่
ถ้าขาดนี้น้อย
ถ้าขาด
5 6เนี่ยเขาขอเตือนแล้ว
สมมติว่าขาด6 เหรียญแล้วก็ต้องเติมไป8เผื่อเขาหักนะ
เผื่อเขาหัก
ยายสมรกำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้สะดุ้งเลยใครนินทาค่อยวะ
ของน้องวิวเดือนที่ผ่านมาไม่ผ่านมารวมกับเดือนนี้
ทำไมไม่เติมสติ๊กเกอร์ให้ลูก
ฮะ
ทำไมไม่เติมสติ๊กเกอร์
เติมไม่เป็น
เมื่อก่อนพวกเราเติมเป็นเนี่ยเดี๋ยวนี้ลืมหมดแล้วเนาะ
เติมไม่เป็นเลย ก็อยากจะเติมให้อยู่
ถ้ามันขาดประมาณ7-8 เหรียญอย่างเงี้ยน่าเติมอยู่เพราะว่าถ้าเราเก็บไว้เนี่ยมันจะหักไปอีกนะ
อืมอืม อืม
พอถึงเดือนหน้าหักออกไปอีก
อ
อืมหักเยือะอีกเนาะ
ม
มันจะหักค่าดูแลไงแต่ถ้าขาดประมาณสัก10
อืม
กว่าเนี่ยไม่ต้องเติมปล่อยมันไป
ค่อยว่าไข่ไปต้มพะโล้ ย่า
ลองดูแกงเลียงก่อนเด้อ
แกงเลียงสไตล์
อ่ะอันนี้ปลาดาแกง
ภาคกลาง
ยาก
อ๋อ อันนั้นใครแกง
จะไม่ค่อย
ไปบ้าน
อืม
ค่อยมาก็
ถ้าทอดไข่ค่อยแกงได้อยู่
ภาคกลางภาคอีสาน
อืม
กับข้าวเสร็จแล้ว
เออ
แกงเลียงก็อร่อย
แต่อย่างนี้ค่อยก็แกงเป็น
ก็จะบำรุงสายตา
ค่อยเป็นหมดเลยนี่ก็เป็น
อืม
ดูนะเด้
ย่า
เอ้ย
อ อ้า
เอ้ย
ว
ใช้ไม้ตะเกียบ
นี่เอาแบบนี้ย่า
อื ม
บำรุงสายตาใคร
เอานี่
เป็น ขยะ
ไม่รู้มันกระเด็นเข้าตา
อ่ะ
มันเด็กตา
ใครก็
เอา
มันกระเด็นเข้าตาใครก็บำรุงตาคนนั้นแหละ อร่อยทุกอย่างเลยนะ
มันดีตรงที่มันเป็นผักปลอดสารทุกอย่างไง
เราบำรุงไข่ก่อนเด้อจะได้โตโต
เราก็กินได้อย่างสบายอกสบายใจ
เอาไหม
เออเอาเถอะตามสบายอิ่มแล้ว
ไม่เหมือนผักที่เราซื้อมาจากตลาด
โอ้ยอันนี้มันสดๆเลยเนาะย่า
เปรี้ยวกับข้าวมันน้อยเกินไปเปล่าเจ้า
สดสด
สดๆเลยเก็บเอา
ย่า
กับข้าวมันน้อย
ในสวนเขาเลย
ไปเก็บมา
เกินไปป่ะ
แกงเลียงฮะแกงเลียง
สดๆจากสวนเลย
อ๋อ
โอ้เยี่ยมหมดละอะไรเดี๋ยวค่อยเสียเอา
ใส่กะปิไหมใส่กะปิไหม อืม
ต้องเอาอะไรนะทัพพีมาย่า
อืม
โอ้ไข่เป็ดตัวใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ครับ
เป็ดอะไรนะเป็ดอะไรนะ
เผ็ดเทพ
เป็ดเทศ
อ๋อ FC
อืม
แต่เหยาะซอสหน่อยนะ
จำนี้ก็ได้
บอก
โอ้เจียวเขาตำอยู่ไหนประดาไปเอาแม่
อืม
อิ่มแล้ว
อ้าว
เจียวหัวโปกนะเขาตำอยู่
อ้าวตามแล้วลืมเหรอ
ลืม
ลืมแจ่วจะได้นะย่า
อืม
ไม่ไปได้คิดอิ่มก่อนแล้วค่อยนึกได้
ไม่ถ้าลุงมานั่งกินนะลุงจะมองหาอะไรก่อน
อืม
แกงหัวโปก
ลุงจะมองหาแจ่ว
อืม
อืม
ถ้าไม่มีก็ต้องย่าขาดอะไรหรือเปล่าย่า
เออขาดอะไรก็ยืดแล้วบัดนี้
ขอผักบุ้ง
เอาเลย ตามสบาย
จ่าเอ็มก็เหมือนกันมาเมื่อกี้ตำเจียวหัวโปกนะย่าเอาเจ้ากระติดแล้วบ่
เดี๋ยว
เพราะว่าใจเอ็มชอบเอาข้าวเหนียวจิ้ม
กินให้อร่อยแบบม้วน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 ใส่เลยนะ
จิ้มอย่างนี้ เห็นก็จิ้มอยู่
อืม
ค่อยนะถ้าฟันค่อยแข็งแรงนะก็จะม้วนใส่ ม้วนใส่
เสื้อ
น้องสาวปู่จะกลับวันไหนคิดถึงแล้วนะ
เอาเคี่ยวออกมา
วันศุกร์
ไม่ตอบไลน์เลย
ลวดยังไม่ออก
อืม
บอกในไลฟ์สดแล้ว ไม่แน่อาจจะมาพร้อมแอดแอนวันศุกร์หรือเปล่า
สุกร์
อืม
เออบอกในไลฟ์แล้วไลฟ์สดเมื่อวานไง
คุณยายแข็งแรงหรือยัง
มาปุ๊ตอบด้วยปุ๊
คุณยายดีขึ้นหรือยัง
ไม่ได้เป็นไรนะเขาไม่ได้เป็นไรนะแต่เขาร้องอย่างเดียว
คุณยาย คุณยายค่อย คุณยายค่อยไปเมื่อวานนี้หัวต้อยต้อยต้อยเห็นลูกสาวมือ
อืม
เอ๊ะว่ามันอยู่ไหนเนี่ยโอ้เจอแล้ว
กินอะไรก็อร่อยเนาะ แกงเลียงเขาก็ชอบกินนะ แต่แกงบอกเป็น อืม อร่อย
เทสโรเทสโรจังโรดวันนี้
พอแล้ว
ขอข้าวเหนียวคำหนึ่ง
กินเหมือนกันนี่แค่
ข้าวเหนียวดอกดินผสมเหรอ
ดอกดินกับดอกฝ้าย
ดอกดินกับดอกฝ้าย
ผสมกัน
ผสมกัน
ถ้าภาษาอ่อนเนาะ
ใคร
อาพงโซดารักเจ้า
หลีกเลี่ยงตอนนี้นะ
หลีกเลี่ยงอะไรจ๊ะ
พริก
อ้าวเหรอ
อืม
พริกก็ไม่กินเหรอ
ไม่เขาตำให้ชุดเจ้ากินได้นี่
อืม
พระจ่ามาแล้วโอ้จ่ากินบับบับเลย
ก็กินไม่ได้
จ่าชอบ
อืม
เรามีผักสดกินครับ
เป็นสั่งจำเสียดอกนี้นะ
อืม
ถามแม่แอนเดิมมันยังน้อยกินแต่แกงแบบนี้แหละเธอไม่กิน
นั่นเหรอ
แกงผักใส่ปลาหมึกแบบนี้แหละแกงแบบนี้แหละให้มันกินนะ
อืม
แม่ประหยัดไง เป็นเนื้อเป็นอะไรไม่ค่อยได้กินนะมันแพง
ย่าทำไมได้กินปลาหมึกเพราะว่าน้องสาวอยู่กรุงเทพเนาะย่าก็เลย
น้องสาวอยู่กรุงเทพเขาฝากมาให้
ค่อยนานๆที
อืม
ถึงได้กินครั้งนึง
น้องสาวจะส่งมาให้
ไว้ตรงนี้เดี๋ยว
เขา ทำงานอยู่กรุงเทพเหรอน้องสาว
น้องสาวเขาอยู่กรุงเทพ3 คน
ไม่เห็น
สามคนเลยเหรอ
อืม
3 คน มีตุ๊กมีอ้อมีงึ้ม3 คน
สามพี่น้อง
เขาก็เลยส่งปลาหมึกเรามาให้พ่อยนะแกงใส่ผัก
แกงใส่ยอดบัวแกงใส่นอเหล่าเนาะอย่าง
หน่อไม้
อิ่มขอบคุณแม่ครัว
มันมีความหอม
อิ่มแล้วขอบคุณแม่ครัวขอบคุณ
มีความนัว
FC ที่รับชมคลิปนะครับ
ขอบคุณ FC ที่สั่งปลาหมึกให้
ผู้ใหญ่ใจดีเจ้าของสวนทุกที่
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ส่งปลาหมึกมาให้นะให้เราได้ ทั้งทอดทั้งแกงทั้ง
เหลือกินไม่ให้เหลือน้ำเลย ดีมาก
เวลาค่อยกินข้าวค่อยจะไม่ให้เหลือสักเม็ด
ของข้าวก็หมด
ต้องกินให้หมด
ไปอยู่มากินแม่ต่อ
กดให้หน่อยด้วยป้า
ต้องกินให้หมดทุกเม็ด
บ้าน
หนูก็ปิดเลยก็ได้เนาะ
แล้วคนนครไหมเนาะไปนครเนี่ย
โอ้โห ปิดหมดเลยนะ
อืม